สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับผมโอเควันนี้ก็จะอยู่กับเกม Apex Legends นะครับผมอ้อ จะมาทำการ สุ่ม สุ่มเกลือโชว์ <laughs> ใครๆก็รู้ว่าพี่เกลือโอเค ไปเดี๋ยวเราจะสุ่มเกลือโชว์กันเลยนะครับผมไปเลย ว่ามันจะเกลือหรือเปล่าโอเคเราก็จัดมาละ เราก็ได้ skin มุราดมิลาดโอเคใส่เลย ปึ๊บนี่หล่อเท่แล้วก็มาเปิดกล่องกันเลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับผม ลุย เป็นอะไร ของแรก คือปืน Charge Rifle ที่มี ลูกกระตาเหมือนคล้ายๆลูกกระตาปะ โอเค เราได้มาหนึ่งชิ้นละต่อไป ปืด ได้มาอีกแล้วครับผม เป็นอะไร เฮ้ยสิ่งที่อยากได้ที่สุด เจ้าวิงแมน ในที่สุดเราก็ได้มันมาครับผมเฮ้ย บอกเลยว่าสุดยอด ใส่เลย ก็ไป ปืด เกลือครับผมกล่องนี้ เฮ้ยหรือว่าเราจะไม่ได้ skin อย่างนั้นเหรอ ปืด เอาแล้วไง นี่แหละว่าเฟรม แต่เราได้วิงแมนมาแล้วเราอิ่มแล้ว ปื๊ด เฮ้ยสีม่วง ของ เอ่อโอเคใส่ไปเลยแล้วกัน แล้วก็อุ้ยกดผิด เหลือห้าเปิดอีกครับเหลือห้าสีทอง นาน skin เท่ๆสักหนึ่ง skin มาแล้วแล้ววันนั้นกะครับ material อีกสองร้อยโอเค ใช้ได้ใช้ได้เหลืออีก ปืด ปืดมาสีทอง สีม่วง เฮ้ยอันนี้สวย เฟรม ของแล้ววันนั้นเอง โอเคตรง skin อีกกล่องนึง ปืด มามาอะไร อะไร ว้าวออกเทรน <laughs> หมวกฟาง เฮ้ยเสื้อเหมือนลูฟี่นะกางเกงก็เหมือน มันคือมังกี้ดีออกเทน ใช่แน่ๆโอเค ก็ไป ปืด เอาวะ ต่อไปเป็นอืด โอ้โหเอ้ย skin นี้ แจ๋ว ของสุดท้ายครับผมจะได้เป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนตรวจสอบ ว่าเรา เออเฮ้ยก็ขาดแค่วัสันตัวเดียว กับปืนสองกระบอก <laughs> เฮ้ยเอาว่ะอยากได้ปืนนี้อยู่นะจะได้หรือเปล่า อันนี้ชุดไม่ค่อยสวยนะไม่อยากได้เนี่ยปืนออกปืน ถ้าออกปืนก็จะยิ้มหน่อยๆ ไป แต่มันไม่ออกอะไรเลยที่เป็นสีทอง เหี้ยหมดแล้ว สี่ร้อยเฮ้ยขายห้าสิบ โอเค เราก็ได้ชุดมาสามชุด ก็ถือว่าโอเคนะ skin ปืนอีกสองปืนก็เท่ากับ เราได้สีทองมาห้าเนี่ยเราขาดอีกแค่สามชิ้น โอเคเป็นไงครับผม การสุ่มเกลือของพี่ Cameraman เกลือไหม <laughs> เกลือไหมเกลือไหมก็เกลืออยู่นะ ใช่ปะ โอเคนี่ ไปโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับไปเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า แล้ว อี พี นี้โชคดีครับผม